ตื่นเช้า พร้อมรับความสดใส
เพื่อไป USJ
ไป USJ อันนี้กำลังเดินไป ที่สถานีจากโรงแรม เดินประมาณ 650 เมตร แล้วก็ขึ้นรถเปลี่ยนรถไฟหนึ่งขบวน เมื่อวานเหนื่อยและเพลียมาก <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย หลังจากกลับจากโอซาก้ามาที่พักก็หลับเลย
ใช่ โอ้ยหนาว
วันนี้ก็หนาว ขนาดวันนี้ตัวเลขอุ่นกว่าเมื่อวาน แต่ก็หนาวอยู่ดี มาอยู่ที่สถานีฟุกุชิมะ station เดี๋ยวจะนั่งรถไปลงไปต่อไปเปลี่ยนรถที่นิชิโคคุโจ น่าจะใกล้มาแล้วมั้งทำไมดูในแอปมันไม่ตรงก็ไม่รู้ ต้องดูขบวนดีๆ
มันจะเปิดอะ
ลืมเลยว่ามาถึง USJ แล้ว ไม่ได้ถ่ายเลยข้างหน้ามัวแต่กำลังติดตั้งแอป USJ อยู่ เปลี่ยนมือถือใหม่ไม่ได้ลงแอป ก็ตอนนี้สวนสนุกยังไม่เปิดก็อาจจะต้องไป ยืนรอต่อคิวก่อน มาขอวิดีโอเซลฟี่หน่อย
อ๋อไปต่อแถวก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็ได้
ไป อ้าวมันหมุนไปแล้ว
อ๋อ
ต้องรอหมุนมาใหม่ เอาเป็นว่าหมุนครบรอบแล้วก็ได้ เอาข้างหลังมีถ่ายรูปด้วย
อ๋อเรามีจิตเตอร์แล้วเราต้องไปด้านนู้น
วิ่งมาแล้วหลังจากสแกนของ สแกนเหมือนสนามบินเลยเอาพวกมือถือกระเป๋าตังค์ออกให้หมดเลยตอนนี้ก็จะมา
อ๋อแถวไหนอะแถวข้างเหรอ
ต่อแถว เขาบอกแถวข้างอาจจะเป็นข้างซ้ายนู่นเอาข้างซ้ายแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็มารับ quest เหมาๆแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าทันแหละหวังว่าจะไขปริศนาได้ แป๊บนึงนะ ได้รับมาแล้ว quest ก็จะงงๆหน่อยมาแล้ว Spy Family Spy Family
ถ่ายไงดีอะ ถ่าย มันมีไซส์คุมไหม
อันนี้ซื้อมาใส่ที่ไทยใช่ไหม น้องอาเนียน่ารัก
ไม่หนาวเลยด้วยพลังแห่งรัก ด้วยพลังแห่งติ่ง
นี่ถ่ายกับพ่อบอล พ่อลอย <laughs> พ่อบอลเลย <laughs> นี่เสื้อเป็นไงไหนโชว์เสื้อหน่อยอวดเสื้อหน่อย
เนี่ยโอเค
ชดานี่เราได้น้องอาเนียมาด้วยไหนไหนไหนโชว์โชว์โชว์น้องอาเนียหน่อย
อ้อ
ฮะ
ถ่ายรูปข้างในไหม
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวขอมาฝากของที่ล็อกเกอร์แป๊บนึง เดี๋ยวจะไปเล่นเครื่องเล่น Spy Family 3D 4D มาต่อแถวรอเครื่องเล่น Spy Family XR Ride แถวข้างหน้าบอก 71 นาที ตอนนี้เวลา 9:35 เดี๋ยวดูได้เล่นกี่โมง รับ mission ละข้างใน
ไหน
โอ้ซูม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง โอ้ยลุ้น เป็นเหมือนรถไฟเหาะ VR หล่นลงมาแบบแรงๆเลย <laughs> แล้วก็ใส่แว่นเขาให้ถอดแว่นอันนี้ด้วยเขาให้ที่เก็บแว่นมาคนละอันเลย ห้อยที่คอ ลุ้น <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาไปเอาของ ลืมเลยว่าเมื่อกี้เล่นเสร็จ คือต่อแถว 70 นาทีก็คือต่อแถว 70 นาทีอ่ะ ก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่งอะแหละ แล้วก็ใช้เวลาเล่นประมาณถึง 3 นาทีไหมประมาณ 3 นาที ตอนนี้มารอรับรูปตรงนี้ที่ด้านหน้าเนี่ยไปถ่ายรูปตรงนี้มา ถ่ายรูปตรงข้างหลังนี้ อันละ 850 ร้านขายอยู่ข้างหน้า หวานเจี๊ยบรสสตรอเบอรี่ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ชินิจิ
อันนี้
นี่ อันนี้หลังจากที่ดูเสร็จแล้ว ดูโคนัน ก็มาต่อกันที่ซุ้มของฝากของเยอะมาก
เสื้อใส่แล้วไม่แบบ
อันนี้เสื้อแขนยาว 7,500 เยน
เนี่ยมีเสื้อหลายแบบ 2,300ยางมัดผม ยางมัดผม2,300 เยน
อันนี้น่าสนใจ แว่น
ฮะ
3,300
ปุ้งมาสุ่มกันเถอะ
กับโบรูปหูกระต่าย ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ <laughs> มันมีเสียงด้วย อันนี้กล่องสุ่มโคนันมีทั้งหมด 5 ตัว เสียดายไม่มีไฮบาระ
กล่องละ1,500เหรอ
กล่องละ 1,500 ถ้าได้ดูการแสดงเขาก็จะรู้ว่าทำไมเขาใส่ชุดนี้ แล้วก็ชื่ออะไรนะ ปัวโรไม่ใช่
รูแป้ง
พอรูแปง มีคนหนาว <laughs> แต่บรรยากาศดีมากตรงนี้ดูใบไม้เหลืองด้วย
จะแข็งแล้ว
ไม่รู้ต้นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอม
สวยมากเลยอ่ะบรรยากาศโซนนี้
นี่อะไร ก็ บรรยากาศแบบฮอลลีวูด ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินวนเพื่อทำปริศนาเหมาเหมา
ไขปริศนา
ไปสำหรับหมอยาโคมแดง ระหว่างถ่ายเหมาเหมาก็ มาถ่ายรูปกับสถานที่ ตามแบบสไตล์อเมริกัน ก็ดีนะ ไม่ค่อยมีคนดี มันเหมือนกับที่ถ่ายรูปโดย ระหว่างเดินผ่านจูราสสิกนี่กำลัง <laughs> ไล่ทำเหมาเหมา ว่าจะไปกินข้าวก่อน ตอนนี้ปริศนาเหลือหนึ่งข้อที่ยังไขไม่ได้ ก็มาลุ้นกันต่อว่าสำเร็จ จะสำเร็จกี่โมงดีกว่า โอเค อันนี้กลับมาที่ตรงจุดมารับของกับเหมาเหมาแต่ว่าเราต้องกลับไป ที่ตรงเริ่มต้นก่อน นี่เหมาเหมาอยู่ตรงนี้ มาถึงแล้ว <laughs> กว่าจะได้มาถึง
ไม่ถึงแล้ว
ตอนแรกหาหลินไม่เจออยู่ไหน อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหม
เข้าไปเลย
อันเนี้ย
เข้าไปเลย
โอเค ไป
協力のおかげであれほどすんなりと進んでいたんだな。
もしかしてずっとつけていたのか。相変わらずこいつは暇なのか。
โอเค หลังจาก ไขปริศนาเรียบร้อยก็มาแปะเหมือนเอาสมุนไพรใส่ซอง แล้วเดี๋ยวเราจะมาพับซองกระดาษตามขั้นตอนเขา จริงๆ ไม่รู้ว่าใครมาแล้วช่วงนี้มันจะหมดแล้วยังนะก่อนคลิปจะลงก็ จริงๆ มันมีเฉลยอยู่ที่ QR code หน้าแรก เย่ไขปริศนาได้เลย ทาดา เรียบร้อย
เข้าไปกินนะ เข้าไปเร็ว
ไม่แน่ใจว่ามันคือแฮมเบอร์กอะไร ลองกินดูก่อน ก็จะมีเป็นเซตแฮมเบอร์กแล้วก็มีเหมือนถั่วด้วย แล้วก็กินกับขนมปัง ขนมปังตรงนู้น ก็มีแซลมอน สลัดแซลมอน มาคู่กับ น้ำซูซ่าผลไม้ กับกาแฟ มาถึงละจุด เยี่ยมชม ทำ quest เสร็จแล้ว รอตอน 4:30
手伝っていただけたので、想定よりも早く謎が解けました。壬氏様、ちょうど今、あの竜頭山薬の調査が終わったところです。
早かったじゃないか。ご苦労だったな。
何でもございません。
そうか。ん？ところで、この者たちは？
あのお触れを見て。
君たち、待たせたな。今から事件解決を手伝ってくれた君たちに、この特別なしおりを送りたい。どうぞ。
อ่ะแล้วว่าจะถ่ายด้วยกันอ่ะได้คนละสีอ่ะ
เอาเหรอไม่เหมือนกันนี่ ตอนแรกนึกว่าเหมือนกัน
何かあれば力を貸してくれ。
皆さん、さようなら。
เสร็จละ กลับบ้านด้วยทางเรือล้อเล่น <laughs> ไม่ได้จอดเรือไว้ที่นี่ซะหน่อย อ่ะโชว์หน่อยนี่ได้อันนี้มาไม่เหมือนกันด้วย2อัน มาละมาต่ออะไรนะไดโนเสาร์จูราสสิกไดโนเสาร์อะไรไดโนเสาร์คิวเท่าไหร่นะ40 นาที
35 นาที
35 นาที รอดูว่าจะได้เมื่อไหร่ตอนนี้ 14:54 เดี๋ยวเดินไปใส่เสื้อกันฝนไป ไม่รู้ได้ยินไหมนะใส่ชุดเสร็จละตรงนี้ตัวละ500 เยน
ภาพ
เล่นเสร็จละก็เปียกหนาวแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนก็ดีมีถ้านั่งหลังสุดก็จะเปียกเยอะหน่อย
ใช่แต่สนุกมาก
สนุกสนุก ทำอะไรต่อลืม
เดี๋ยวไปช้อปปิ้งละ
ช้อปปิ้ง โอเคโอเคไปต่อ
ไปหาห้องน้ำกัน
วันนี้วันศุกร์ที่6 ธันวา
5 ธันวา
5 ธันวา 2025วันนี้ USJ เขาปิด ทุ่มหนึ่งกลายเป็นว่าเนี่ยเดินสวนกับคนอื่น เพราะว่าหลังจากช้อปปิ้งที่ย่านช้อปปิ้งแล้วก็ อะไรนะทั้งเหมาเหมาทั้ง SpyFamily ก็ เข้าไปอยู่ในตู้ฝากของข้างหน้าหยอด500 เยน บรรยากาศ ใกล้ปิดแล้ว ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนี่ คิเมล่า
ไม่ได้หรอ
ไหนน้องเรียกไหม ลองดูว่าน้องเรียกหรือเปล่า
แม่ตัวนี้ ทำไปเป็นเพื่อนอาเนีย
อ่ะถ่ายแบบเอียงๆแล้วกัน ชู
特別なおやつが。
ไปแล้ว อ่ะ
เหมือนแสงบังหน้าผมอะ
ย กรอ
แสงบังหน้า
เนี่ยเหรอ อันนี้ฮะ
แสงบังหน้า
แสงอะไรอ่ะอ๋อเนี่ยเหรอแสงอันนั้นเหรอแสงม่วงใช่ไหม ตื้อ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  ตื้อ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  กลับแล้วเด้อ เดินเหนื่อยมากรอบนี้ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยทุกรอบ
อยากจะโชว์ของที่ช็อปมาในวันนี้
ไหนไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิไหนโชว์ดิ <laughs> โชว์ของ มาอีกแล้วตู้กินเงิน สาธุ เฮ้ยขั้นเทพแล้ว ตึ้ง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 นี่รถ Uber ส่งอาหารของลอสัน สรุปผลประกอบการประจำวันนี้ <laughs> จะใส่กระเป๋าได้ครบหรือไม่ จบคลิปนะครับวันนี้กลับจาก USJ เป็นที่เรียบร้อยเมื่อยมากแต่ก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่โรงแรมก็นวดไปนี่มีทีวีมี Netflix login ได้ log out ทุกเที่ยงของทุกวันแล้วก็มี YouTube ให้ login ได้แล้วก็ cast มือถือขึ้นได้แล้วก็ Wi-Fi เร็วแรงตามมาตรฐานญี่ปุ่น เร็วแหละแต่ก็ไม่ได้เร็วมาก <laughs> เร็วพอใช้ ปิดคลิปวันนี้เดินไปทั้งหมดเท่าไหร่ เดินไม่เท่าเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปสรุปเพราะว่าเหนื่อยมากวันนี้เดินไป 18,900 เมื่อวานน่าจะ 20,000 20,000 กว่าๆแล้วก็สรุปรวมเลยก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้ ตัดต่ออันใหม่เสร็จก็จะอัพลงไปเหมือนเดิม ครับผม เจออีกแล้วไดฮัตสุมิเจ็ตหรือเปล่าน่าจะใช่ต้นแบบของสามล้อเมืองอยุธยา